สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นทุกท่าน เสียงที่ท่านได้ยินอยู่ขณะนี้คือเสียงประชาสัมพันธ์จากบริษัททรัพย์สิริอนันต์การค้า บริษัททรัพย์สิริอนันต์การค้าจำหน่ายสินค้าหลากหลายมากมาย มาที่นี่ที่เดียวครบจบที่นี่เลย บริษัททรัพย์สิริอนันต์การค้าจำหน่ายสินค้ามากมาย อาทิเช่นสินค้าภายในครัวเรือน ไม่ว่าจะเป็นหม้อ กระทะ ถ้วยชามกระมัง ช้อนตาจรวดช้อนตามหัวม้าลายและสินค้าอื่นๆอีกมากมาย เครื่องใช้ไฟฟ้าเราก็มีไม่ว่าจะเป็นพัดลมเตารีดกระทะไฟฟ้า และเครื่องมือช่างสารพัดช่างมากมายหลากหลายรูปแบบ สินค้าเบ็ดเตล็ดสินค้าเครื่องเขียนสำหรับคุณผู้หญิงคุณแม่บ้านนิสิตนักศึกษา เก๋ๆทั้งนั้นเลยแล้วก็สินค้าของเล่นเด็กๆของคุณหนูๆก็มีนะครับผม สินค้าถูกราคาเริ่มต้นที่5 บาท10 บาท20 บาทเท่านั้น สินค้าพลาสติกเกรดเอส่งตรงจากโรงงานก็มี ไม่ว่าจะเป็นกระมังขัน กระมังซักผ้า เก้าอี้นั่งซักผ้าเก้าอี้แม่ค้าเก้าอี้ชมจานมากมายหลากหลายรูปแบบ นับเป็นหมื่นๆรายการเลยนะครับผม ถูกกระดอกกระเดียอย่าพลาดอย่าพลาดโปรโมชั่นพิเศษช่วงเปิดร้านใหม่ สาขาใหม่สาขาล่าสุดสาขาบ้านคำไฮนะครับผมบริเวณริมบึงหนองโคตรงข้ามกับสวนสาธารณะ ทางไปตลาดบ้านคำไฮ พิเศษสุดวันเปิดงานมีกระเพาะปลาฟรีๆขนมจีนฟรีๆ หากท่านได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้แล้วก็แวะมาชมมาดูเลือกได้นะครับผมจบที่เดียวครบที่นี่เลย ของแพงเราขายไม่เป็นครับขายไม่เป็น ขอโทษหลายๆด้วยจ้าขายของแพงมาเป็นร้านนี่จ้า อย่าลืมจะพลาดนะครับวันเปิดงาน ก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านล่วงหน้าไว้ณที่นี้เลย